สิ้นสุดการรอคอยสำหรับคนพากย์เสียงตัวละคร รายา เจ้าหญิงนักรบแห่งนครคูมันตรา กับภารกิจครั้งยิ่งใหญ่ในการกอบกู้อาณาจักร โดยการตามหามังกรตัวสุดท้ายในภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องล่าสุดของดิสนีย์ Disney Raya and the Last Dragon รายากับมังกรตัวสุดท้ายที่เตรียมจะฉายในวันที่ 4 มีนาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ นั่นก็คือนางเอกสาว ญาญ่า อุรัสยา แถมชื่อของตัวละคร รายา ยังมีความคล้ายคลึงกับชื่อของญาญ่า ขาดแค่ตัวอักษรเพียงตัวเดียว รวมถึงความกล้าหาญ ความมุ่งมั่น และความเด็ดเดี่ยว แต่ดูเหมือนว่างานนี้จะเกิดเป็นกลิ่นดราม่าเบาๆ เมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าทำไมดิสนีย์ชอบเอาดาราไทยมาพากย์เสียงด้วย นักพากย์เก่งๆเยอะแยะ เลิกได้แล้วนโยบายแบบนี้ หลังจากนั้นก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาช่วยกันคอมเมนต์ตอบกลับไปแบบนี้ว่า แต่ของญาญ่านี่คือเสียงภาษาอังกฤษ คือคล้ายต้นฉบับมากนะคะ ลองไปฟังดูสิ อีกท่านก็บอกว่า อย่างน้อยเขาก็เคยมีงานพากย์ครับ แต่ไม่ชอบก็ไม่ว่ากัน และอีกคนก็มาบอกว่า มันคือนโยบายของดิสนีย์โดยตรงเลยครับ บริษัทลูกของแต่ละประเทศต้องหาดารามาแคสแล้วส่งเสียงไปที่บริษัทแม่เพื่อพิจารณาอีกที และทำแบบนี้กับทุกประเทศที่ฉาย เรียกได้ว่าแค่เริ่มดราม่าเบาๆ ยังไม่ถึงขั้นรุนแรงครับ